ใครมันอีกิดโบรู้ว่าหนมปากหม้อกับหูหมูกินด้วยกันได้ฮัลโหลโบซูวันนี้พามาหาของหรอยกินแล้วครับ แต่มาไกลสักนิดครับวันนี้มาถึงเมืองทับเที่ยงเมืองตรัง อ่า มันไม่ได้มีดีแต่ หมูหมูหมูย่างแล้วครับ มาเที่ยวนี้ไม่กินแล้วครับหมูย่างเบื่อแล้วพามากินนี่ครับหนมปากหม้อหูหมูครับมาหนมปากหม้อป้าจัน ใส่หูหมูกันนะครับ แปลกไม่เลย เพราะว่าเราไม่ฮ้อนได้กินที่นะครับ อ่าแล้วมากันโอ้ ร้านก็เปิดตีสิบกับคนมานั่งท่าแล้วคนแจ๊กแจ๊กกับไม่ร้อยจริงนะว่าคนไม่มากนะครับ แล้วก็มีให้เลือกกินนะครับ อ่าหนมปากหม้อเปล่าๆไปนี่ครับสิบห้าบาทถ้าหูหมูเปล่าๆก็ยี่สิบบาท แต่ถ้าเอามารวมกันนี่ครับก็สามสิบห้าบาท อ่าแต่ที่มันร้อยก็คือนู่นกับน้ำจิ้มเขาเรียกอะไรเมืองตรังน้ำจิ้มส้มเจียงไม้ไม่รู้นะอ่าแต่ก็กินกับติมซำมันกับกินกับแต่เตี้ยมันอ่านี่นะครับหูหมูแต่นั้นเฮ้แต่รสชาติหูหมูก็ร้อยจัด นี่ละมุนลิ้นละมุนเงือกนี่เกี่ยวเกี่ยวไม่ปักงั้นเลยครับนิ่มร้อยหอมเลยครับอ่าเนี่ยหน้าตาของ หูหมูปากหม้ออ่าปากหม้อหูหมูไปนี่เลยก็ปะก็ใส่ตัวไม้นิดนึงกันแต่ที่เด็ดก็คือน้ำจิ้มสีส้มๆนั่นแหละครับว่าไอ้ข้าวกันดังครกเลย กินร้อยมาครับใครมาเมืองตรังเราแนะนำเลย ให้มาลองกินแล่ทรูปักหมุดห้าในแมปได้เลยว่าอ่าปากหม้อป้าจันนะมาได้เลยเพราะว่าเราเองนี่ <laughs> ก็ไม่รู้แห้งว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับอ่ามาตามแมปเหมือนกันรับรองครับว่าหรอยหนัด